สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องพรพระบ้านอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้น้องพรพระบ้านก็มาถึง อี พี ที่ หกสิบเก้า แล้วนะจ๊ะ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจพระองค์ไหนนะจ๊ะ สามารถโทร โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า เลยนะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลย ส่วนพี่ๆท่านใดนะจ๊ะที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรหาน้องพร เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะว่าวันนี้น้องพรจะได้อะไรมาบ้างเนาะ พระบางองค์น้องพรก็อาจจะรู้ข้อมูล บางองค์น้องพรก็ไม่รู้ข้อมูล น้องพรต้องขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่หนึ่งก็จะเป็นพระหลวงพ่อธรรมจักรเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระหลวงพ่อธรรมจักรเลี่ยมเงินนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพชัดๆกันเลย ชัดไหมนะ นี่ภาพชัดๆก็จะประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะ ภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าช่องทางการติดต่อน้องพรพระบ้านโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า เลยนะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันรายการที่สอง รายการที่สองก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อกวยเลี่ยมเงินนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะเผื่อมาภาพไม่ชัดอย่างไรนะจ๊ะ เผื่อภาพไม่ชัดอย่างไรก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลย รายการที่สามนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สามก็จะเป็นตะกรุดพิสมรนะจ๊ะพี่ๆนะ เป็นตะกรุดพิสมรนะจ๊ะพี่ๆจ๋า บางรายการน้องพรก็อาจจะรู้ข้อมูล บางรายการน้องพรก็อาจจะไม่รู้ข้อมูลนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพแบบชัดๆเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ารายการถัดไปนะจ๊ะ รายการถัดไป รายการที่สามโอ้ยรายการที่สี่นะจ๊ะพี่พี่จ๋ารายการที่สี่เป็นพระพิฆเนศเนื้อสำริดนะจ๊ะพี่พี่จ๋าเป็นพระพิฆเนศเนื้อสำริดนะจ๊ะเก่า อันนี้น้องพรก็ได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าน้องจะอยู่ใน กรอบนะจ๊ะพี่ๆน้องจะอยู่ในกรอบนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบและสนใจนะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะภาพไม่ชัด อย่างไรก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้าจ้า รายการถัดไปค่ะรายการที่ห้ารายการที่ห้าก็จะเป็นรูปสแตมหลวงพ่อพรหมนะจ๊ะพี่ๆรูปสแตมหลวงพ่อพรหมนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะรายการถัดไป รายการที่หกนะจ๊ะพี่ๆรายการที่หกก็จะเป็นเขี้ยวเสือแกะเลี่ยมพลาสติกเก่านะจ๊ะเขี้ยวเสือแกะเลี่ยมพลาสติกเก่าจ้า หนูก็ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหนูก็ได้มาแบบนี้เลยนะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยสนใจหรือว่าชอบองค์ไหนสามารถโทร หรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้านะจ๊ะพี่ๆศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้าเลยนะจ๊ะพี่ๆเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ ร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปนะจ๊ะพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่เจ็ดเป็นพระหลวงปู่สุขพิมพ์บัวเล็บช้างนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระหลวงปู่สุขพิมพ์บัวเล็บช้างนะจ๊ะพี่ๆ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลย ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพรด้วยนะจ๊ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลย รายการต่อไปจ้ารายการต่อไป รายการที่แปดเลยจะเป็นพระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆจ๋าจะเป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆจ๋าภาพด้านหลังนะ ต่อไปจ้าก็เป็นพระสมเด็จอีกเหมือนเดิมจ้า พระสมเด็จ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย น้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆ ภาพด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ รายการถัดไปก็จะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบเลยนะจ๊ะ รายการที่สิบก็จะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ เก่าจริงๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อันนี้เก่าจริงๆนะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ารายการถัดไปจ้ะรายการถัดไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเลี่ยมเงินนะจ๊ะด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะอาจจะไม่ค่อยชัดอย่างไรก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าดูให้ชอบดูให้ใช่มั่นใจแล้วค่อยปิดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าดูให้ชอบดูให้ใช่มั่นใจแล้วค่อยปิดนะจ๊ะทางร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทางร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะรายการถัดไปจ้ะรายการถัดไปก็จะเป็นพระเนื้อผงเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระเนื้อผงเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะจ๊ะต่อไปจ้าเป็นรายการที่สิบสามเลยนะจ๊ะรายการที่สิบสามก็จะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะบุยเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ รายการถัดไปจ้ะรายการถัดไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราช เนื้อเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อเงินนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบสี่จ้า เป็นเนื้อเงินนะจ๊ะพี่ๆ รายการถัดไปจ้ะรายการถัดไป รายการที่สิบห้านะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สิบห้าก็จะเป็นพระ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นรูปด้านหน้านะจ๊ะพี่ๆภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะช่องทางการติดต่อของน้องพร ก็จะเป็นที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบเนาะเดี๋ยวเรามาดูตะกรุด ชัดๆกันอีกรอบนึงนะคะเมื่อกี้นี่เหมือนน้องพรจะให้พี่ๆดูแบบ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ คลิป อี พี ที่ หกสิบเก้า ก็จะมีประมาณนี้เลย ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ ฝากพี่ๆกดติดตามให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ ช่องทางการติดต่อเผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบรายการไหนสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ พี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ สำหรับคลิป อี พี ที่ หกสิบเก้า ก็จะมีประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ